สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Ghost สัมผัสสยองหมายเลขลำดับที่ 3 นะครับ สำหรับเรื่องราวของ Ghost สัมผัสสยองของเราในวันนี้นะครับก็จะมาต่อกันที่เรื่องราวของราชินีไร้เศียรแอน โบลีนใน part ที่ 2 กันต่อนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามรับชมรายการต่างๆผ่านทางช่อง Assavarak Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเรื่องราวของราชินีไร้เศียรแอน โบลีนต่อใน part ที่ 2 นะครับ บ่อยครั้งที่พระนางจะปรากฏให้ผู้คนได้เห็นพระนางในสภาพผีหัวขาดกันชนิดตาต่อตาใครที่ใจไม่แข็งพอก็มักจะเป็นลมล้มกันในทันทีหรือบางครั้งแม้แต่ทหารยามรักษาการที่หอคอยแห่งนั้นก็เคยได้พบเห็นร่างไร้วิญญาณไร้หัวของพระนางจนเกิดอาการตะลึงถึงขั้นทำอะไรไม่ถูกก็มี ช่วงเวลาราวๆตีสองของทุกคืนถือเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดของทหารยามรักษาการเพราะเวลานั้นคือเวลาที่ตรงกับเวลาของการประหารชีวิตบุคคลต่างๆในราชวงศ์ รวมถึงกรณีของพระนางแอน โบลีนด้วย ดังนั้นเวลาดังกล่าวจึงเป็นเวลาช่วงที่ทหารยามจำนวนไม่น้อยได้พบเห็นร่างของพระนางอย่างชัดเจน คราวหนึ่งทหารยามนายหนึ่งถึงกับตะลึงเมื่อเห็นหมอกควันสีขาวรวมตัวกันเป็นรูปของสตรีโบราณสวมหมวกโบราณต่อหน้าต่อตาร่างนั้นมีอาการจางๆหายๆอยู่3ครั้งก่อนจะมีสภาพเป็นหญิงโบราณเดินตรงเข้ามาหาเขา เขาจึงตัดสินใจใช้ดาบปลายปืนแทงร่างนั้นเต็มแรงก่อนที่จะยิงปืนเข้าใส่ร่างนั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1864 และเป็นเหตุที่ทำให้ทหารยามรายนั้นถูกนำตัวไปสอบสวนอย่างหนัก ก่อนที่จะนำตัวส่งขึ้นศาลพิพากษาและมีการปล่อยตัวในที่สุดโดยไม่มีความผิดเพราะเชื่อกันว่าสิ่งที่เล่นงานทหารยามคนนั้นเป็นวิญญาณของพระนางแอน โบลีนจริงๆ อีกจุดหนึ่งในบริเวณพระราชวังซึ่งว่ากันว่าเป็นจุดที่มีคนเห็นวิญญาณปรากฏโฉมของแอน โบลีนอยู่บ่อยๆก็คือตรงที่ใกล้ๆกับทาวเวอร์แชปเพลนะครับหรือว่าเซนต์ปีเตอร์วิงคูรา ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ร่างไร้เศียรของแอน โบลีนถูกนำไปฝังไว้ ณจุดนั้นทหารยามจำนวนไม่น้อย มักจะมองเห็นขบวนของเหล่าผีอัศวินจำนวนมาก และก็เลดี้หรือว่าสตรีชั้นสูงจำนวนหนึ่ง ที่แต่งกายในชุดโบราณสมัยทิวดอร์ พากันเดินหาที่นั่งตามม้ายาวนั่งแบบที่เห็นกันจนเจนตาตามโบสถ์ และที่น่ากลัวมากก็คือผู้นำขบวนสตรีที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายแอน โบลีนมากๆ ซึ่งหลังจากนำพลพรรคผีมานั่งกันตามที่โบสถ์เรียบร้อยแล้ว ก็ปลีกตัวไปยังแท่นบูชาทันที เมื่อพระนางเดินทางไปถึงแท่นสำคัญ ร่างทุกร่างที่เห็นอยู่เมื่อครู่ก็พลันหายไปจากสายตาทันควัน ปล่อยให้วิหารนั้นเงียบเชียบราวกับป่าช้าอีกครั้ง วิญญาณที่ไร้ความสงบของพระนางแอน โบลีนไม่ได้จำกัดรูปแบบหรือว่าฉากแห่งการปรากฏกายตามภูตผีของพระนางให้เห็นกัน แต่ในรั้วในวังหรือในหอคอยเลือดแห่งนี้นั้น เป็นที่รู้กันท่ามกลางความหวาดกลัวว่าร่างไร้ศีรษะไร้หัวของพระนางแอน โบลีนนี้ มักจะเดินทางโดยรถม้าผีสิงไปยังบ้านอันอบอุ่น สมัยที่พระนางยังอยู่ในวัยเยาว์ ณ ถิ่นบริกกิ้งฮอลล์ในนอร์ฟอล์กนะครับ ในวันที่ถึงกำหนดครบรอบการประหารชีวิตของพระนางทุกปี นอกจากนั้นยังมีรายงานจากผู้พบเห็นแอน โบลีนเดินเตร็ดเตร่ไปตามพื้นสนาม และห้องทั้งหลายในร็อกฟอร์ดฮอลล์ เอสเซ็กซ์นะครับ เป็นเวลา 12 วันเต็มในช่วงคริสต์มาสด้วย แต่ที่น่ารันทดใจก็คือมีบ่อยครั้งที่พระนางแอน โบลีนมักจะไปปรากฏตัวให้เห็นกันที่แฮมป์ตันคอร์ต ซึ่งเป็นพระราชวังสมัยที่พระนางยังเคยครองรักกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 โดยทรงชุดอาภรณ์สีฟ้าสดใสงดงาม แต่มีดวงตาที่เศร้าหมอง สลดใจแก่ผู้ที่พบเห็นนั้นอดหายใจสงสารในชะตาชีวิตอันชอกช้ำของพระนางไปด้วยไม่ได้ มีผู้ลงความเห็นว่าการที่พระนางแอน โบลีนปรากฏกายให้เห็นบ่อยๆนี้ ก็เป็นเพราะว่าพระนางรู้สึกห่วงใยพระธิดาพระองค์เดียวที่เกิดกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ซึ่งในภายหลังได้ทรงเติบโตขึ้นเป็นพระนางเจ้าอลิซาเบธที่ 1 ของอังกฤษนั่นเอง นับได้ว่าวิญญาณของอดีตราชินีแสนเศร้าแอน โบลีนพระองค์นี้ มีทั้งความน่าสงสารหดหู่ และน่าหวาดกลัวจนขนหัวลุกอีกพระองค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ อันแสนเศร้านะครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับราชวงศ์อังกฤษในสมัยอดีตนะครับ ซึ่งก็กลายเป็นราชินีไร้เศียรหรือว่าผีหัวขาด ราชินีแอน โบลีนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับในการนำเสนอผ่านทางรายการ Ghost สัมผัสสยอง ผ่านทางช่อง Assavarak Channel นะครับ ซึ่งดำเนินรายการบรรยายโดยผม Assavarak Chanprathet นะครับ จบเรื่องราวของราชินีไร้เศียรแอน โบลีนทั้ง2 part แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการต่างๆ ผ่านทางช่อง Assavarak Channel นะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ Ghost สัมผัสสยอง สวัสดีครับ